I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยวิธีง่ายๆครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น กิ่งแทบหัก ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คลิปวิดีโอของพ่อเพลิน พ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมียาพารา 5 เม็ด อย่างที่ 2 ผงชูรส อย่างที่ 3 ไข่ไก่ 1 ฟอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำยาพาราไปทุบหรือว่าไปบดให้แตกละเอียดก่อน ใส่ลงไปในภาชนะของเรา เสร็จแล้วตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟอง แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งดอกเร่งผล เร่งให้ขั้วเหนียวไม่หลุดง่าย คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่กาแฟครับ กาแฟลงไป 1 ซอง กาแฟ 3 in 1 หรือว่ากากกาแฟก็ได้นะครับ เสร็จแล้วคนให้กาแฟละลาย ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง 2 ฝา โปรตีนวิตามินแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้แตกยอดแตกใบ แตกกิ่งแตกก้าน ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นกิ่งแทบหัก เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับเติมน้ำเปล่ามา 2 ลิตรใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ ปิดฝาให้แน่นเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง หรือว่า 14 วันต่อ 1 ครั้ง จะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายเลยครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดก ลูกใหญ่ผิวสวย เก็บกินได้ตลอดทั้งปีในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Tell you want. Tell you want. Tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can.